วิล ชวิณ โหมดอ่อนโยนจัดงานวันเกิดให้น้องหมาแห่ซูมในกระจกชัดมาก ถึงแม้ว่าจะไม่มีภาพคู่ชัดๆออกมาให้ได้เห็น แต่เชื่อเลยค่ะว่าดีกรีความหวานของนางเอกสาวเบลล่า ราณี แคมเปนกับหวานใจนักธุรกิจทายาทตระกูลดังวิล ชวิณ เจียรวนนท์นั้นพุ่งเกินร้อยเลยทีเดียว ล่าสุดวิล ชวิณนั้นก็ได้เผยคลิปวิดีโอเปิดอีกมุมอ่อนโยนของตนและคนในครอบครัว เมื่อได้จัดงานวันคล้ายวันเกิดให้กับน้องหมาตัวโปรดของที่บ้าน พร้อมทั้งเขียนแคปชั่นว่า Happy Birthday Catty Cake by Wow ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนๆต่างเข้ามากระหน่ำไลค์กันแบบรัวๆ ซึ่งหลายคนนั้นก็ยังขอแอบไปโฟกัสเงาที่กระจกด้านหลัง เพราะเห็นคนถ่ายคลิปดูตั้งอกตั้งใจสุดๆ ที่สำคัญยังดูคล้ายกับสาวเบลล่าหวานใจคนสวยนั่นเองค่ะ เงาในกระจกก็ชัดเกิน ดูจบแล้วค่ะคุณชวิน คุณลงคลิปต่อไปได้เลย ส่วนเราโฟกัสคนถ่ายในกระจก คุณวิวรบกวนลงรูปคนถ่ายให้ด้วยนะคะ ขนาดกับน้องหมายังน่ารักอ่อนโยนมาก พี่หมื่นเป็นต้น เป็นโมเมนต์ละมุนสุดๆไปเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ